15 ทีอะดิใช่ปะ
เออโอ้จูเจียวตึงยังอ่ะพี่ตีอ่ะ
ลุงโดนเท่าไหร่ครับ
8 นาทีเอง
เออใช่มันต้องโดนประมาณ 8 นาทีพี่ตี
ไอ้เหี้ยโอ๊ตโดนครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เซิร์กจังหวะที่มึงเหลือคนเดียวมึงควรชุบเพื่อนไว้เราอย่าเพิ่งเล่นแบบว่าใจที่เราจะไอเนี่ย
มันมีปืนยิงอยู่ตรงบันไดลุง
ไม่ปืนยิงไม่เป็นไรเว้ยมันอาจจะยิงมึงก็ซ้ำเว้ยแล้วมึงปั๊มได้เสี่ยงเอาตะกี้เนี่ยถ้ามึงเสี่ยงได้มึงแจ๋วเลยเซิร์กเชื่อกู
โอเคโอเค
โอ
จัดไปลุง
คือ้ตอนเนี้ยใจเราอ่ะใจเราไม่ชุบเพื่อนเว้ยกูเข้าใจวิธีการเล่นของเราเว้ยเพราะเราไม่เคยชุบเพื่อนเลยแต่เราต้องเปลี่ยนใจตัวเองเพื่อไม่อยากเล่นอ่ะ
ใช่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 
ต้องเปลี่ยนใจนิดนึงแล้วพยายามชุบเพื่อนตะกี้จังหวะที่มึงชุบเพื่อนในมุมนั้นอ่ะมันทำอะไรมึงไม่ได้เว้ย มันเป็นมุมแคบมันไม่ได้มันบูทไม่ได้อ่ะ
แต่เซิร์กคิดว่าเซิร์กไหวถูกต้องไหม
ใช่
ใช่มันเหวี่ยงเมื่อกี้มันเหวี่ยงแบบเหวี่ยงไอเนี่ยเสียดาย
มึงไหวมึงไหวเว้ย
มันเหวี่ยงไม้มามันเหวี่ยงไม้มา
มันเหวี่ยงมาตอนผมอีโมอยู่แล้วผมเลิกอีโมปุ๊บมันเข้าหัวผมเลยอะ
ไม่ตัวกูอะชอบโดนสตันไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรแบบว่าบางทีหลบไม่ได้อ่ะหลบปุ๊บหลบไม่ได้อ่ะ
โอ้ออกคนสุดท้ายเลยนะไปก่อนเลย
เออ
แจ็คต้องกี่นาทีอะ แจ็ค
อืม
ได้กี่นาที
ไม่เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวไปฝึกไม้ผสมไอ้นี่ก่อน
ไม่รู้
อุ้ยไม่ เมื่อกี้แจ็คแทงไม่โดนอะเนาะมันไม่โดนวะไอตัวนั้นอะ
ผสมมีดไว้ก่อน
10 ทีไอ้เหี้ย
โคตรงงอะเออแค่แทงไม่โดนอะ ต้องช่วยแทงอะจนแบบแทงโดนกันเองอะไอ้เหี้ยโคตรโคตรปั่นอะ
อะไรเดี๋ยวเอาไป มันจะถึงศพไปแล้วไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เออไม่เป็นไรซื้อใหม่ มันก็เล่นทุเรศเหมือนเดิมนะพวกเคียนะเนาะ
คือถ้าพวกแฟชั่นไว้เยอะมันจะไม่ยึดเนี่ยโอ้โหว่ามันดูไม่มันตามันลายเนี่ยเจอของเยอะในตัวเยอะจัด
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกนี้แม่งเล่นเหมือนเดิมเลยนะไอ้เหี้ยนครบาลอะ แม่งไม่เปลี่ยนวิธีการเล่นเลยอะ
เออไอ้เหี้ย
นิวเจนนิวเจนเนี่ยค
ขนาดเราเปลี่ยนแล้วเนี่ย
นคุมเหมือนเดิม
รู้สึกว่าคนคุมใหม่หรือเปล่า คนใหม่เปล่า
คนเดิมดิลุงมูส่งอ่ะคนใหม่เหรอ
ลุงมาส่งมันไม่ใช่หัวหน้าแก๊งไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอ เดี๋ยวไปหาพวกไอ้เนี่ยไอ้ที่มันอุ้มได้วะ หมอหก
หลังลีนะอุ้มไม่ได้ละผมว่า
หลังรีเดี๋ยวดูก่อน2 นาที
ไม่
แล้วเขา
เล่นซะ
แล้วเรามีมอไซค์ปะมาช่วยพี่ตี
ไม่ตีกี่นาที
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ครึ่งชั่วโมงพี่ไอ้ครึ่งชั่วโมงลุง
ทำไมตีครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โคตรนานน่าดิผมก็งง
เขาไม่รู้ว่านักเรียนตำรวจมันใส่ให้อ่ะ
ไม่เดี๋ยวไปบอกเขาถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวกูไปบอกเขาให้เดี๋ยวเขาอันเจลให้มึงเพราะกวกมาแล้วเดี๋ยวกูขับรถตรงไปหาตำรวจเลย
เต็มกราฟ โอเค แม่ไม่มีบินด้วยนะ ว่าตายแน่ๆอาหารหมดตายแน่
รถ15 นาทีเหลือ11
กูโดนแค่10 นาทีเอง
ๆก่อกบฏ ไอ้ทักลีมันเข้ามาแล้ว เดี๋ยวรอแทงเลย
ผมอะสี่คนอะคือว่าใน JK จะมองหน้ากันไงวะ
แอบเฟลนิดนึงที่สอบไม่ผ่านอุตส่าห์มีโอกาสได้ไปสอบแล้ว
สู้ๆครับสู้ๆครั้งหน้าเอาใหม่ เนาะลองคิดสภาพแบบแผนเนื้อเรื่องเนาะแบบผมโดนแทงเนาะแบบว่า จบโลกันเลยอะไอ้เหี้ย ผมว่าผมโดนแทงอะยังไงก็ไม่โดนจบโลเพราะตำรวจช่วยได้ ตำรวจช่วยได้แน่นอนแล้วกลับกลายเป็นแบบนั้นอะไอ้เหี้ยแล้วแบบ ดูไว้ตี JK กูบอกเลยนะไอ้สัตว์โคตรเดือดแค่คิดก็มันแล้วไอ้เหี้ย สงครามดูไว้เวียด ดูไว้เวียด JK แน่นอนอะไอ้สัตว์ อันนี้ผมพูดเฉยๆพูดในมุมมองคนดูเว้ยอันนี้พูดในมุมมองคนดูไม่ได้ spoil พูดในมุมมองแบบว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเฉยๆว่ามันจะเป็นยังไงอะ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้เหมือนเราแบบมาแชร์คุยแชร์กันเหมือนดูหนังอะ มโนอะเออมโนอะมโนอะมโนขึ้นมา ผมว่าน่าจะตีกันเองครึ่งหนึ่งก่อนอะ ไม่น่าจะไม่ถึงดูไว้เออเป็นไปได้ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ น่าตีกันครึ่งหนึ่งก่อนอะเชื่อผมดิใส่กันยับอะตรงนั้นอะนัวเนียเลยอะ ก่อนตายก็พูดว่าเออ ลูกพ่อ <laughs> ลูกพ่อเชิญช่วยพ่อด้วย แอะตายไอ้สัตว์วาระสุดท้ายให้สมไปบอกไอ้เฉิน <laughs> เรียบร้อยไอ้เหี้ย สมเข้าร่วมกับดูไว้ไอ้สัตว์ศึกมหาสงครามโลกจบโลไอ้เหี้ยโอ้โหแค่คิดก็มันแล้วไอ้เหี้ย อันนี้พูดเล่นๆนะพูดเล่นๆนะไอ้สัตว์อย่าคิดเวอร์ไปละไอ้เหี้ยพวกมึงชอบมโนด้วยไอ้เหี้ย พูดเล่นๆเฉย ฝากบอกแวนลูกพ่อ ฝากแท็กพ่อด้วยแอะ อย่าให้สาวขึ้นนะลูก เอื้อ ตอนเนี้ยผมอะในมุมมองของผมในเซิร์ฟนะตอนเนี้ยผมมองว่า JK อะแข็งเป๊กเลยนะณตอนเนี้ยนะ แต่ตอนเนี้ยณสภาพณตอนเนี้ยขาดคนไป4คนอย่างเงี้ย เรื่องการอุ้มอาจจะลดลงไปเยอะฮะ ถ้าแบบเคสไม่ได้เยอะอะ แล้วก็ก่อนตายบ่อยแจ็คแจ็ค อย่าไปเล่นไพ่อีกนะ รอดูไอ้สมฮะรอดูไอ้สมมันในพรุ่งนี้นะช่อง GUM เว้นวรรค TV สมชายนะฮะ ในค่ายฟ้านะครับฝากไปดูน้องมาด้วยว่าพรุ่งนี้น้องมันจะเดินเป็นยังไงกับ story มันนะ ฝากไปดูไอ้สมมาด้วยน่าจะ stream ประมาณช่วงบ่ายปะบ่ายปะไม่แน่ใจเหมือนกันอะ ใช่ค่ายฟ้าค่ายฟ้าค่ายฟ้า GUM TV GUM TV ไม่มึงคุยอะไรมึงลงมาดิสัตว์มึงมาดิดิมึงมาดิดิอยากหนึ่งหนึ่งไม่ใช่หรอไอสัตว์อย่าเล่นถังดิมาดิไอ้เหี้ยยิงดิทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเอายิงยิง เหี้ยดิสัตว์ มาดิเหี้ย มาดิทักลี่มาดิ มาดิไอสัตว์จะมาดวลมีดกับกูเหรอมาดิ มาดิมาดิดิไอ้เหี้ย อันนี้ใครเนี่ย
ไม่ลุง UBT ครับ UBT มาช่วยลุงเผื่อโดนนครบาล
อ๋อ มาดิสัตว์มาดิ ทักลี่มาดิ ไอ้เหี้ยนี่มาดิ สองสอง มาดิไอ้สัตว์ เหี้ยดิ ไอ้เหี้ยมันวิ่งเหี้ยอะไรมันวิ่งไม่หมดอะไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ก่อนหมด เหี้ยกระจอก
ไม่เท่าไหร่
จะเปิดก้อนหมดเดเหี้ย
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิดครับ
เออไอ้สัตว์ อุ้ยเชี่ยทำไมมันแทงเร็วจังวะ
แน่ แน่อุ้ยแก่แล้วก็แย่แน่
สัตว์ดิ เดี๋ยวเล่นบัตรเดียวบัตรดูด คุยอะไรสัตว์ มาดิ เดี๋ยวเล่นบัตรดูดไอ้เหี้ยมาดิ อะไรสัตว์ อะเดหมัดดูดอะหมัดดูดอะไอ้หนู เชี่ย ไอ้เหี้ยนี่มันทำไมแทงมันไม่ตายวะไอ้สัตว์กูแทงมันไม่พอวะ ไอ้เหี้ยเห็นไหมมันใช้ step ไอ้เนี่ยเห็นปะเห็นปะไม้หนึ่งมันจะแทงไม่ได้เห็นปะมันจะหลบได้ครั้งเดียวเพราะว่ามันใช้ R ใช้ R ในการในเนี้ย เฮ้ย สัตว์
ว่างๆก็เข้าเซิร์ฟ training บ้างนะครับผมไปฝึกก่อน
มาเดสัตว์มา
แป๊บนึงนะ ยังลุงผมใช้แค่อันนี้ก็พอ อุ้ย
สัตว์ดิ เย้กูกินมาเจอแม่งเนี่ย
อันเด เอาขาอ่อนแรงเอา ขาอ่อนแรง
มาเดไอสัตว์มาเด มาเด เดี๋ยวกูใช้ step แบบบูทลมแบบแทงมึงโดนอ่ะ
อันเดจะทำทรงบูทลม ยี่ เยอะ เยอะ
เวลาไอสัตว์เวลา ควยไรสัตว์ ควยไรเด็กเหี้ย
อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไร
อุ้ย
อะไรอะไร เท่าไหร่
ควยไรสัตว์ ขยะ
เอางงเอางงเอางง เอาคนแก่เฮ้ย เฮ้ย
อะไรว่างๆเข้าเทรนนิ่งบ้างนะไอสัตว์
อืม
อุ้ยไอ้เหี้ยกระโดด
อะไร กระโดดทำไมกระโดดทำไม
สัตว์ได้ อยากเจอลำใช่ไหมกูจัดให้
ขาเหรอ เฮลาหลบลาหลบอันแน่
อะไรสัตว์ ควยไรเหี้ยควยไรควยไรมึงอ่ะ
ฝากมาด้วย
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยหลบไม่ทัน
คนแก่ล่วง งานถนัดเลยรังแกคนแก่เนี่ย เอานิ้วลวนแก่แล้วก็เงี้ยดูแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย
แก่
ไอ้เหี้ยนี่ปิดมาโคนี่มึงไอ้สัตว์
ไม่ได้เปิดครับไม่ได้เปิดครับ เนี่ยถ้าเปิดแล้วจะเชิงอย่างนี้ได้เหรอครับผมสุดหล่อ ฮะเปิดแล้วจะเชิงได้เหรอครับสุดหล่อ อะเด้
เหี้ย สัตว์เด้ เล่นกดตีน เฮ้ย เออควยอะไรมึงอะทักเล่ ไอ้สัตว์
ยอมรับไม่ได้ ล้อหลบแล้วสิล้อหลบแล้วสิอันเด้ล้อหลบแล้วสิ
ไอ้เหี้ยเลย มา0-0มา3-0 3-0มาไอ้สัตว์3-0
3-0ไป
1
ใครวะ
2เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนา อันนา เดี๋ยวที่อะไรวะ ทำไมแข่งกูไม่ได้เรื่องเลยวะเนี่ย
เอากูไปอีกไอ้เหี้ยเนี่ย
เสมอ
ไม่นับ
อ่า ไอ้ เรียบ
อื้อหือไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัตว์
เออไม่นับ
นับไหมไอ้เหี้ยนี่มึงอะไรของมึงเนี่ยไอ้ทักลี่
เสมอ ไม่นับ
ไอ้เหี้ยมึง ไอ้ทักลี่มึงหยุดเปิดมาโคดิสัตว์
ลอง
ล้อกับเหี้ยอะไรสัตว์
เด้ มาโคมันเชิงไม่ได้มาโคอ่ะเออเชิงอย่างนี้ไม่ได้ เออเข้าใจไหมเข้าใจไหม
ไม่นับ
ผมไม่ให้ถึง3หรอก
สามใบสัตว์สามเปล่าสามเปล่าไอ้เหี้ยสามเปล่า
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนเดี๋ยว
อ่ะ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง